เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินสวยๆนะครับผมราคาถูกด้วยนะครับ เป็นที่ดินโฉนดนะครับ เนื้อที่ 1 งานกับอีก 3 ตารางวานะครับผม อยู่บ้านสำนักมั่นนะครับ ถนนสระบุรีหล่มสักนะครับผม พิกัดนะครับ อยู่ตำบลนางัวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านราชพฤกษ์นะครับผมและปั๊มเอสโซ่นะครับ เข้าซอยมาประมาณ 80 เมตรนะครับผมถนนกว้าง 6 เมตรนะครับรถสวนกันได้สบาย 850,000 บาทเท่านั้นนะครับ หลังนี้ ก็ยังสวยๆนะครับ ยังไม่โทรมนะครับผม นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามรูปก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ แต่ละห้องละห้องนะครับผม ราคาก็ไม่แรงนะครับเบาๆ 850,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน